อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำถ้าการพูดภาษาที่สองยังเป็นสิ่งที่สนุกอยู่มีความสุขก็ยังไม่จำเป็นต้องเลิก อาจจะปนภาษาไทยมากหน่อยเพราะมีความรู้สึกอยากพูดภาษาไทยก็ทำไปถือว่าเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของครอบครัว
อืม อืมแสดงระหว่างนั้นคุณแม่ก็ต้อง เรียนรู้หาสิ่งใหม่ๆมาให้คุณลูกตลอดเวลา
ครับ ใช่ครับลองถามคุณโทปัสดูนะครับว่าสนุกไหมครับ
สนุกค่ะถามตัวเขาเขาก็สนุก <laughs> เพราะว่าคือจริงๆบางคนมองว่ามันจะเป็นการกดดันเด็กไหมอันนี้
อืม
คือ ถ้าคนไม่ได้เข้ามาสัมผัสในแนวคิดนี้ก็จะอาจจะรู้สึกแบบนั้นแต่ถ้าลองทำแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นการกดดันเด็กมันก็เหมือนกับเราคุยภาษาไทยกับลูกแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเองมันก็ไม่มีอะไร
อืม
มาทำให้ความผูกพันความรักของแม่กับลูกน้อยลงทำให้เราสนิทกันแล้วก็รักกันมากขึ้นกว่าเดิมซะอีกอะค่ะ
อืมก็คือภาษาไม่ได้เป็นอุปสรรคมากขึ้นแม้ว่าบางครั้งเราจะสื่อสารกับเขาที่อย่างเราเนี่ยเป็นคนภาษาสองชั้นแต่ถึงแม้ว่าเราใช้ภาษาสองชั้นคุยกับเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาก็รู้เรื่อง
ค่ะ
เขาก็รู้เรื่องแล้วก็สื่อสารกับเราได้อย่างปกติเลย
ครับเด็กเด็กก็เป็นเด็กสองภาษาก็คือใช้ความรู้สึกในแต่ละโหมดคุย
ใช่ไหมฮะ ครับ
เพราะอะไรวะเขาไม่รู้หรอกกฎเกณฑ์ไวยากรณ์เป็นยังไง
อืม
ยังเล็กๆอยู่ไม่มีใครสอน
อืม
เขาพูดตามความรู้สึกที่ควรจะเป็น
อืม
ครับ
จำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับในเมื่อถ้าสมมติว่าเราส่งเด็กไปเรียนโรงเรียน ที่เป็นภาษาไทยปกติแล้วแต่ในเมื่อเขามีความสามารถพิเศษด้านภาษา
ครับ
เราควรไปส่งเขาไปติวด้านภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ครับคือถ้าพ่อแม่เรียนรู้เองแล้วสอนลูกได้ก็จะดีกว่า
ครับ
นะครับ
อืม
ก็แล้วแต่พ่อแม่
อืมครับ
แต่ว่าแน่นอนที่สุดถ้าระบบการศึกษาไทยยังสอนภาษาอังกฤษแบบนี้อยู่ เมื่อเด็กอยู่ในระบบนี้ก็เหมือนกับติดลบ
And sing song too.
ลบลบลบแม่ก็ต้องมาแก้ให้เป็นบวกบวกบวก
อืมแสดงว่าคุณพลพีกำลังคิดว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะเห็น การปรับโครงสร้างการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบนี้
ครับ
ให้ คุณพ่อคุณแม่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นไม่ใช่ว่าไปฝากความหวังไว้กับโรงเรียนแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นของภาษา
ครับคืออย่างนี้ฮะ ทุกวิชาในโรงเรียนเนี่ยเป้าหมายคือการสอบ
ครับ
เป้าหมายสูงสุดคือสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัย
อืม
แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการเรียนไวยากรณ์เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการสอบ
ครับ ครับ
ฟังและพูดไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้น
อืม
ครูก็ไม่ได้เน้นพอครูไม่ได้เน้นเรียนไปเรื่อยๆจน12ปี ก็พูดไม่ได้
อืม
แต่ลองเอาข้อสอบมาให้ทำเนี่ยผมเชื่อว่าทำเก่งกว่าฝรั่งนะ
อืมใช่ใช่คน
แต่ถามว่าในชีวิตการทำงานจริงเนี่ยคุณต้องพูดคุณต้องฟัง
ครับ
แล้วก็มาเรียนตอนที่ไปทำงานแล้วเนี่ยผมว่าเป็นเรื่อง ลำบากเหมือนกันนะ
ครับ
ในเรื่องความอายความกลัวเวลาที่มี
อืมครับอย่างน้องไข่มุกฟังเพลงได้ไหมฮะเพลงภาษาอังกฤษ
นะครับ
ได้ค่ะ
ร้องเพลงได้เลย
ก็เฉพาะที่เขาชอบอะค่ะก็จะมีเพลงชอบของเขา Can you sing a song อัน นี้
Can you sing a song?
CRV again
เขิน
อ๋อ no.
Why not? Why not?
Can you show me honey?
So which song you like most?
Hmm? Which song?
Which song do you like most?
MC.
ภูซอง
Hmm?
Pooh song.
ภูแบ
And which cartoon you like?
Hmm.
Which cartoon?
What story do you like the most?
ฮะ
Honey?
ทิกเกอร์ทิ
Tigger.
Tigger อ๋อ
กเกอร์ภูแบ
อ๋อนี่คือคุณแม่ก็คือเลือกหาการ์ตูนเหล่านี้ให้น้องๆเขาดู
ค่ะ
อ๋อแล้วเขาก็สนใจมาโดยตลอด
ค่ะ
อืมแล้วการ์ตูนไทยเขาดูไหมครับอย่างเช่นเปิดทีวีไทยตอนเนี้ยเปิดดูการ์ตูนช่องต่างๆก็ดูด้วยไหมฮะ
ไปโรงเรียนเขาก็ดูการ์ตูนไทยดูทุกอย่างเป็นภาษาไทย
เออเอาถ้าสมมุติว่าเป็นการ์ตูนเรื่องเดียวกันว่าโอเคดูที่บ้านมันพูดภาษาอังกฤษแต่ถ้าเกิดไปดูบางที่แล้วเขาพากย์เป็นภาษาไทยขึ้นมาน้องเขาจะเกิดอาการงงว่าตัวการ์ตูนที่เขาเคยเห็นเนี่ยเมื่อก่อนเอ๊ะพูดภาษาอังกฤษแล้วอยู่ดีกลายเป็นพูดภาษาไทย
ค่ะ ไม่งงนะคะเพราะแม่รู้สึกคือเขาก็ปกตินะคะคือเขาสามารถฟังได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อืม
ไม่คิดว่าไม่น่าจะงงอะค่ะ
อืมแล้วระหว่างวันที่เขาเดินเขาพูดเขาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเขาพูดภาษาอะไรเป็นภาษาหลักมากกว่ากันฮะ
คืออยู่ที่คนอยู่ด้วยอย่างถ้าเขาอยู่กับแม่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษก็จะบ่นเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าอยู่กับคุณพ่อเขาก็จะเป็นภาษาไทย
อ๋อ
เริ่มบ่นเป็นภาษาอังกฤษแล้ว
ค่ะ
เริ่มบ่นภาษาอังกฤษแล้ว
เขาก็จะเล่นอะไรถ้าคือเขาอยู่ที่คนอยู่ด้วยอะค่ะ
เออ ครับครับอย่างคุณพลพีนะครับอย่างที่บ้านเนี่ยสอนแบบไหนสอนแบบว่าคุณพ่อภาษาคุณแม่ภาษาหรือว่า
หนึ่งคนหนึ่งภาษาผมพูดภาษาอังกฤษกับลูกตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้5 ปีแต่ว่าคุยกับแม่คุยเป็นภาษาไทย
อืม ครับ
แต่ว่ายังไงภาษาไทยต้องเยอะกว่าเพราะแม่คุยทุกเรื่อง
อืม
และคุยทั้งวันนะครับ
เอาเรื่องนี้มันทำให้เรากับเขามีความสนิทสนมแตกต่างกันไหมในเมื่อภาษาเราก็เป็นภาษาสองชั้นอยู่ดี
ครับ
กับการที่เราใกล้ชิดกับลูกซึ่งเราก็อยากใกล้ชิดกับลูก
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกกับเรากับลูกไม่ค่อยใกล้กันไหมครับแบบนั้นไหม
ไม่ครับก็รู้สึกปกติแล้วก็เรารู้สึกสนุกนะแล้วก็มองในแง่บวกเรามีคู่ซ้อมในการฝึกพูดภาษาอังกฤษโดยไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย
อืม
นะครับทำจนชินจนเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันไปแล้ว
อืม อืม
ครับ
Are you singing?
Are you singing?
Yes, tell him, honey.
Are you singing?
Don't shy. Don't be shy. Yes.
So how do you like your school?
<laughs> Hmm? No, no.
How do you like your school?
How about with your school? หืมไม่สนใจ
ไม่สนใจคนอื่นละ
สองคน
แล้วในโรงเรียนมีเด็กสองภาษาแบบเขาด้วยไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะ
อืมเพราะถ้าเกิดมีมันจำเป็นมากน้อยขนาดที่เด็กต้องมีเพื่อนวัยเดียวกัน พูดภาษาแบบเดียวกันเนี่ยฮะ
ถ้ามีก็ดีแน่นอนครับแต่ว่าเราต้องใช้เวลาสร้างแล้วก็ต้องสร้างทัศนคติให้กับพ่อแม่ว่า เรื่องของภาษานะจุดเริ่มต้นที่ครอบครัวได้ก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม
แน่นอนที่สุดมันคงไม่ง่ายมันต้องใช้ความพยายามหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่ว่าถ้าทำอยู่บนพื้นฐานของความสุขและความสนุกมันไปได้ยาว
อืม
และผมเชื่อว่าเด็กทุกคนทำได้จะช้าจะเร็วแค่นั้นเอง
ครับ ครับครับอย่างกิจกรรมที่ทางสองภาษาจัดขึ้นจะมีบ่อยๆที่คุณพ่อคุณแม่มารวมตัวกันเนี่ย
ครับ ครับ
ลักษณะเป็นยังไงวะกิจกรรมเหล่านั้น
คือที่เยอะที่สุดผมจะจัดเป็นเวิร์กช็อปก็คืออธิบายขั้นตอนการสร้างเด็กสองภาษานอกจากในหนังสือแล้วเนี่ยทำให้ดูว่าการทำให้แม่นบนหลักแนวคิดเนี่ยต้องเริ่มต้นอย่างไรแล้วก็ปัญหาอุปสรรคที่พ่อแม่ทำแล้วยังไม่ได้เนี่ยมาอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับเช่นทำผิดไปพ่อแม่ใจร้อน นะครับทำให้ดูจากนั้นก็เราจะมีกิจกรรมประเภทเหมือนเป็นมาเจอกันพบปะสังสรรค์นะครับอย่างเช่นที่จะจัดที่
อืม อืม
TK Park
ครับ
นะครับก็มาเจอกันเยอะๆแล้วก็แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันครับ
อืมครับคุณโทมัสเมื่อเห็นการที่เราได้สอนน้องไข่มุกแบบนี้แล้วเนี่ยคิดว่าอยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรด้านภาษาของบ้านเรายังไงบ้างไหมฮะคำแนะนำ
อ๋อ
ความรู้สึกของตัวเองดีกว่าครับ
ก็จริงๆอยากให้ ทางระบบการศึกษาเราก็ไม่อยากจะไปพูดถึงตรงนั้นนะคะแต่อยากให้มองสักนิดนึงค่ะแนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่ทำไม่ยากเลย
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ยมันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรมาก
ครับ
คือถ้าเกิดว่ายิ่งถ้าใช้พ่อแม่เป็นผู้สอนแล้วเนี่ยมัน เด็กเนี่ยสามารถจะเรียนรู้มันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ
ครับ
เขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ดีแล้วก็ เสียดายโอกาสของเด็กๆนะคะ
อืมแต่ว่าเหมือนกับว่าคุณโทมัสต้องทุ่มเวลาให้อยู่กับน้องไข่มุกมากพอสมควร
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
อืมอยู่เขาตลอด อยู่เขาตลอดซึ่งเลยนี่คือเป็นทำให้เขาถ้าบอกว่าจริงว่าคนเด็ก2 ขวบครึ่งแล้วได้ภาษาขนาดนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะเร็ว
ครับ
เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมครับซึ่ง จากน้องไข่มุกแบบนี้เนี่ยมีอีกกรณีไหมครับว่าถ้าเกิดเกิน4 ขวบไปแล้วยังสามารถที่จะฝึกเป็นสองภาษาได้อย่างเงี้ยฮะ
มีพอสมควรนะครับอย่างเช่นที่จังหวัดลำปางชื่อน้องขมิ้นนะครับเขาสอนตอนประมาณ5ขวบ
ครับ
กว่าเด็กโตแล้วก็8ขวบ
อืม
นะครับปัจจุบันก็เดิมทีผมเคยเจอที่จังหวัดเชียงใหม่เขามาเวิร์กช็อปนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยพูดแทบไม่ได้เลย yes and no
คือยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
ไม่ได้เรียนในระบบมาหลังจากแม่เขากลับไปเข้าใจแนวคิดแล้วกลับไปทำเขาใช้เวลา
ครับ ครับ
5 เดือนเอง ตอนนี้ตัวน้องนะฮะทั้งสองคนพูดกับแม่ 100% เป็นภาษาอังกฤษแล้วพูดแบบน้ำไหลไฟดับ เล่าเรื่องต่างๆได้
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องไปกลัวสิ่งที่คุณพลพีบอกว่าจะมีการตอกหมุดทางภาษาเข้าไปแต่ว่าถ้าพ่อแม่มีความตั้งใจมีความพยายามในการที่จะ ใส่สิ่งนี้เข้าไปให้ลูก
ครับ ยังทันอยู่ครับ5 ขวบเด็กยังมีความสามารถอยู่8 ขวบก็ยังมีความสามารถอยู่
อืม อืม
เพียงแต่ว่าพ่อแม่ทำการบ้านนิดนึงคือวิธีการออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง
อืมแต่ไม่ใช่ยัดเยียด
ไม่ใช่ความสุขและความสนุก
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพงษ์ระพีเตชะพหพงศ์นะครับท่านเป็นผู้เขียนหนังสือเด็กสองภาษาและคุณภัทรานิษฐ์อัคนิมณีนะครับคุณแม่ผู้สอนน้องไข่มุกให้พูดเป็นเด็กสองภาษาขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับอยากที่จะฝึกลูกหลานของท่านนะครับตั้งแต่วัยเยาว์นะครับให้เป็นเด็กสองภาษานะครับมีหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเด็กสองภาษาหลายเล่มนะครับคุณพงษ์ระพีเขียนนั่นคือเด็กสองภาษาพ่อแม่สร้างได้หรือว่าจะมีเว็บไซต์เช่นกันนั่นก็คือ www.2 ภาษาเลข2นะครับแล้วก็ pasa.com นะครับเพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ภาษามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งในการที่จะสื่อสารแล้วก็ทำให้เด็กของท่านนั้นเติบโตอยู่ในสังคมโลกที่นับวันยิ่งแคบลงไปทุกวันด้วยนะครับทั้งหมดคือรายการ Intelligence กับผมธีรัตน์รัตนเสวีสวัสดีครับ